อยู่บ่ ว้าย ล่าสุดเราจะมาเงี้ยวเฮีย เปลี่ยนชุดอยู่สิบชุดแล้วอีลุย สวยมาก เต็มที่เมาแล้วบ่เนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
เยื่อมบ่เนี่ยเยื่อมบ่
เราบ่กินดอกเรากินเหล้าบ่เป็น
จ้า
กินเหล้าบ่เป็น
ไม่ดื่มไม่ดื่ม เป็นผู้หญิงเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยที่สุดเลย
อุ้ยมาในทีมแดงใช่ไหม
ในบรรดาหมอลำผู้หญิงไหมพัชรีเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดเราก็บ่กิน
เบ้าไหม
ในบรรดาหมอลำในจกโลกฟ้านี่เป็นหมอลำผู้หญิงที่เรียบร้อยที่สุด
เบ้าไหมเบ้าไหมเบ้าอีก
เราก็บ่กิน
อุ้ยเปย์แห้งอีหลีเด้อ
นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ขอบคุณค่ะต้อมน้อยเว้าแหน่
โอ้ยครับ
เว้าแหน่จักหน่อย
จักหน่อยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ก่อนอื่นนะผมกับสวัสดีทุกเพจผู้มีเกียรติทุกท่านนะผมที่มาในงานมื้อนี้นะครับผมกับ ปลาบปลื้ม ปิตินะครับผมบ่คิดบ่ฝันว่าจะมีมื้อนี้นะผมถ้าบ่มีมื้อนี้ได้ก็ ก็ขอบคุณบอสแพ้วและบอสบิ๊กทั้งสองที่ช่วยผลักดันอยู่เบื้องหลัง ตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่นะครับผมที่ให้ ที่มาร่วมครอบครัวทำภาระนะครับผมอบอุ่นมากครับอบอุ่นมาก คือแต่ ครับผมขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณหลายๆทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบอกอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งนิลุยกับตอมก็จะพยายามที่จะบอกตลอดว่าขอบคุณเพื่อนนะคะ แต่เราอยากพูดในอ่า อยากบอกเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าคือ ถ้าเกิดว่าอันนี้เขาสนับสนุนเหมือนแพรวกับบิ๊กสนับสนุนเพื่อนหรือว่าทีมงานทุกคนหรือว่าทุกๆคนนะคะ แต่ว่าถ้านิลุยหรือว่าตอม บ่เอาใจใส่หรือว่าบ่ขยันนิลุยก็จะบ่มีมือนี้ นะคะ นอกจากเฮาที่จะผลักดันแล้วนั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวนิลุยหรือว่าตอมน้อยนะคะว่าจะอ่า ขยันเฮ็ดคลิปหรือว่ามันในเรื่องที่เฮาพยายามที่จะผลักดัน อืมแต่ว่านิลุยเป็นคนที่มีความพยายามและเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนก็เลยได้มาถึงจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นแพรก็อยากฝากถึงทีมงานหรือว่าอ่าทุกๆคนที่อยู่ในบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะเมื่อได้โอกาสก็อยากให้ทุกคนได้ไขว่คว้าตรงนี้แล้วก็เอานิลุยแล้วก็ต้อมเป็นแบบอย่างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองนะคะอ่ะเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพค่ะ
กับดีใจครับพี่น้องดีใจดีใจที่เห็นนะฮะคุณนิลุยแล้วก็ต้อมน้อยร้อยล้านนะครับผมประสบความสำเร็จในมือนี้กับสมัยตะกี้ก็มาน้ำกันตอนแรกคุณเนาะก็มาอยู่นี่นะครับผมก็ไม่มีใครนะครับ ก็ ดีละมีคุณตอมคุณอยู่นี่แหละอยู่เป็นกำลังใจ
แม่แล้วก็มี แม่ตอมผู้อื่น
แม่ตอมพึงนะครับผมซึ่งมือที่บ้าน ม่านผูกคอต่อแขนเนาะแม่ตอมก็เป็นคน พาเข้าไปทำด้วยจำได้ไหมเออ
ใช่คือ คือหลังจากที่เฮาบ่ได้มีแม่เทพแล้วก็มีแม่ตอมเป็นตัวแทนให้
ใช่ ณ ปัจจุบันนี้ก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ ก็ เป็นหลักเลยเนาะเวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานกับแม่นี่ล่ะเพิ่นสิพาเฮ็ดพาทำครับผมก็ดีใจอีหลีครับผม
อ่าแล้วก็ขอบคุณพ่อน้องนำเด้อพ่อน้องนี่ก็จะเป็นอ่าพ่อปู่ที่น่าฮักของนิลุยนะซึ่งก็ดูแลลูกเต้าตะกี้ก็บ่ยอมมาอยู่เด้พี่น้องจนได้จนได้คู่เข็นเอาเถาไปเออได้มาอยู่พี่ว่ามา
อ่า
มาเลี้ยงงัวมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้พ่อเราก็เลยยอมมาที่จริงเพิ่นก็บ่อยากถิ่มบ้านถิ่มซองมา
ตอนนี้คือลือลือเฮือนออกแล้วบ่ให้บ่ให้เมื่อแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นครอบครัวใหญ่แล้วถือว่ามาเป็นอ่าครอบครัวอ่าบ้านสวนนิลุยชาแนลอย่างเต็มตัวแล้วในฐานะอ่าเพื่อนคนหนึ่งนะคะก็ขออวยพรให้นิลุยชาแนลแล้วก็ครอบครัว
ครับ อ่า ครับ
จงมีความสุขความเจริญ คิดเช่นใดขอขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะและที่สำคัญก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัว อย่าเจ็บ อย่าจน อยู่ดีมีแห้งโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อสาธุ
สาธุ
อ่าเอาเรียนเชิญเจ้าภาพบัดที่นี่ลงอันลงประลัมพิธี
ไปแล้วจ้า
เรียนเซินเรียนเซิน
นะคะเอามาเอามาเอามาเอาเออเพิ่นอยากเต้นหน้าฮ้านแล้วแต่เป็นมึงยางเร็วมึงคนขาดีเนาะอีห่ามึง
เอากับคนขาดีเนาะก็เป็นคนขาลอยนั่นล่ะเรามา
ย่างเฝ้าอีเฝ้า ไปนั่งไป
<laughs> นะวันนี้นะคะเฮาได้อ่ารับเกียรติจากไมค์พัชรีวิเชียรชัยเลิศนะคะหงฟ้าหงสา
มึงไข่อะ
นะคะอุ้ยน้องแบงค์โซจู
ฮะ
มึงไข่ให้หยัง
ฝ่าปื้ม
เอฟซีที่มาจากกรุงเทพชลบุรีว่าสั่นเพิ่นแต่งตัวคักบ่หมอลำผู้ใดมีฮอด
หมูเก้าบ่
จ้ะ
เพชรฮอดพ่อเหลือง
จ้ะ
มากูถ่ายมึง
เรียงก็หมอลำจากเข่ากับเช่าเข่าครับบัด
โอ้ กูสวย
สวัสดีค่ะนักดนตรีทุกท่านด้วยนะคะ
ไปไป
สวัสดี
ขอบคุณ
เฮน
ครับ
มากมายนะ
รี่เบียร์เบิร์ดแล้ว
เห็นกันบ่อย
วัน
อย่ามามาให้
แล้วเรา
นักดนตรีเขากับมาให้กำลังใจได้มื้อนี้
มาให้กำลังใจขึ้นกัน
เออว่าสิเป็นสตางค์เพชรแสงทองมิวสิกหรือว่าหีผาแบน
ช่วยไป
เฮ้ย
นะคะ
มาตะเว้นจะบอกว่าให้ว่าฉันมานางก่อนเนาะ
มื้อนี้เพิ่นสิมาเต้นหน้าฮ้านอืมแล้วก็วันนี้ขอบคุณบ่าวผู้ไทยสตูดิโอด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณครับทีมนำทีมโดยพี่จุนเนาะ
แมนมาให้กำลังใจทีมไรนาริตาไลนะคะมื้อนี้เออเป็นจังไดกะมาแนะนำในเด้อเออเพราะว่า
มาซองเบิ่งน้องเด้อน้องไรสดน่ะนะ
ใช่เพราะว่าทีมงานเราก็เอ่อทีมงานเฮากำลังสิแบบว่าแกวิชาตอนนี้เออว่าให้บ่าวผู้ไทยมาไล่บ่อันเพิ่นก็อยาก
บรรยากาศทีมงานนะครับพี่น้องค่ะ
เอ
อ่าอยากลองเบิ่ง
อเพิ่นก็อยากลองเบิ่งว่า
ก็เลยไอ้จุนก็เลยมื้อนี้ไอ้จุนก็เลยมาดูแล
เฮ็ดไว้ตัวปัญหาพี่จุนแล้วอั่นแล้วว่าเราแห่งโพดอยู่ว่าเราสิบ่รับงาน
แต่
เฮ็ดจังได๋ล่ะสูเขาสิได้ได้สวนบัดนี้ฟ้าวหือฟักหืออันฝึกหัดแม่
<laughs> บ่ดอกเราเรางานหลายแล้วเทียก็ได้นะคะวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันผู้ใดที่มามื้อนี้ก็ต้องขอบคุณ
โอ้งานหลาย
กาเปิดงาน
ทุกท่านเลย
ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรหมดแล้วนะคะ
นะคะที่ให้เกียรติในมื้อนี้
ตอนนี้ก็
เฮาก็ถือว่าดีใจ
ดูหมอลำโอ้ย
นะดีใจมากๆเลยแล้วก็พร้อมที่จะเต้นหน้าฮ้านเดี๋ยวบัดนี้เนี่ย
สาวเสิร์ฟมาแล้ว
นี่
เดี๋ยวช่วงกักกลางเขาจะค่อยมาแจม
ป้าสาวเสิร์ฟ
เนาะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมอบเวทีให้กับใหม่พัชรีวิเชียรชัยเลิศค่ะ
ได้ครับ
โซ่วงแล้วพี่น้องจะโซ่วงแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับบอสบิ๊กและก็บอสแพลวด้วยนะครับผมก็เป็นหน้าที่ของวิเชนเฉลิมพร้อมด้วย น้องใหม่พัชรีนะครับมอบความสุขให้กับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
จอน ฟ้าเก่งไปเอาหันไปถือ
ที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดนาริตะรายรอบ สี่สิบสอง นะครับ พร้อมด้วยศิลปินนะครับน้องแบงค์แล้วก็น้องเหมานะครับผมฟาวิสาพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องได้รับชมกันครับขึ้นดีและนอกพี่น้องเนาะช่วงนี้ส่งต่อสำหรับทีมงานอาจารย์นักดนตรีสดิงตี้มิวสิกพร้อมด้วยแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวยจากแสงทองฟินแลนด์ครับ
เมาไหวอยู่บ่เมา ไปแล้วพี่น้องแล้ว มาโซ่วงแล้วนะคะอุ้ยผู้ใดคือหัวล้านอ่ะ สวยมากเต็มที่เมาแล้วบ่เนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
เนื้อบ่เนี่ยเนื้อบ่
เราบ่กินดอกเรากินเหล้าบ่เป็น
จ้า
กินเหล้าบ่เป็น
ไม่ดื่มไม่ดื่ม เป็นผู้หญิงเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยที่สุดเลย
อุ้ยมาในทีมแดงใช่ไหม
ในบรรดาหมอลำผู้หญิงใหม่พัชรีเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดเราก็บ่กิน
เบ้าไหม
ในบรรดาหมอลำในจกโลกฟ้านี่เป็นหมอลำผู้หญิงที่เรียบร้อยที่สุด
เบ้าไหมเบ้าไหมเบ้าอีก
เราก็บ่กิน
อุ้ยเปย์แห้งอีหลีเด้อ อีห่าลุยเปลี่ยนสุดอยู่สิบสุดแล้วเมื่อนี่
เอาช่วยสถานการณ์เนาะ
มึงจะไปเปลี่ยนสุดอีกอยู่บ่ ว้า
เต้ยเต้ยลงเต้ยลง
ล่าสุดเราจะมาเงี้ยวเฮีย เปลี่ยนสุดอยู่สิบสุดแล้วอีลุย
ก่อนก่อนผลงานตอนเราก็นำเตยมาต้อนจากน้องแพงค่ะ